คือเสื้อถังมือสวยๆนะครับ นี่คือเสื้อนะครับยายทำได้ทุกแบบถ้ามีผ้าครับ ผ้าที่ เสื้อ หมายถึงได้ มันคือได้เองครับผู้ผิด ผมผู้ผิดก็พูดไม่ค่อยเก่งนะ
มีสีอะไรบ้าง
มีสีเยอะมากเลยครับ แล้วก็ให้ร้านเอาไส้ มีเสื้อด้านใน นี่ไงครับ เป็นไง สวยไหมครับ สั่งซื้อได้ ให้ซื้อได้ ซื้อได้ให้ทาง